กับขวัญมาพากันมากัน
ฮะ
วันนี้นะคะเราจะมา แต่งตัวให้คุณย่าทวดกันนะคะ
เฮ้ย
ทุกคน
เออ
เราจะไปทำบุญที่วัดนะคะ นี่คือชุดที่เซ็กซี่ที่สุดของคุณท่านเขานะคะ คุณท่านกำลังจะทาแป้งแต่งหน้าแต่งตานะคะ สาวงามนะคะ นี่นะคะโอ้โหเป็นไงคะ
ดู
เลิศค่ะ เลิศมาก
ดูที่โจเขาส่งมาให้ย่าดิจะให้ย่าเอาใส่ในโทรศัพท์ลูก
โอ้โห
ไอ้อะไรมาอีกอะ
ถึงเขาจะอายุปาไป
80
80แล้วนะคะ แต่ว่าเขายัง
รักสวย
ห่วงรักสวยรักงามนะคะ เห็นแป้งพับไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ
ใช้แป้งพับด้วย
แป้งพับนะคะ ลิปทาหรือยังคะ
ทาแล้วค่ะ
ถ่ายโชว์กล้องนิดนึงนะคะ มันยังไม่ชัดนะคะ คุณผู้หญิงต้องถ่ายเพิ่มอีกนิดนึง
นี่ค่ะกำลังจะทาลิปสติกนะคะ
ทาลิปสติกเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ
อ้าวหมุนไม่ขึ้น
เอา นะคะโอ้โห เจอปากนะคะทำปากจะเจอหน่อย โอ้โห เป็นไงคะ นะโอ้โห เขาจะ80แต่ว่าสมองเขายังดีนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะให้มันดู
เม้มปาก เม้มปากสิคะ เม้มปากนิดนึง โอเค มีเสียงแสดงว่าไม่แก่นะคะ
ฉันไอเนี่ย ไออะไรวะเดี๋ยว
ฝาไปไหนเมื่อกี้หล่นอ๋อ นี่ค่ะ ฝาปิดนะคะ
รูป ย่านี่รูปต่อยมวยกันดู ชกมวยหัวเราะกันเยี่ยแตกเออ
แต่งตัวก่อนค่ะคุณย่าเดี๋ยวค่อยดู ไหนคะ ชุดสวย ชุดสวยอยู่มุมไหนของห้องนะ
ชุดสวยไม่มีค่ะ
ชุดสวยนะคะ
มีผ้าถุงก็นั่นพอนุ่งได้เปล่า
นั่นเสื้อชุดอะไรอะย่า มันดูน่าใส่สบายจังเลยนะ
ไหน
แฝงอยู่นะ ชุดนอนเหรอ
กางเก งเขาให้มาไอ้นี่คนร้าน ที่หมูไปขับรถก็ซื้อให้เสื้อ
น่าใส่สบายนะ
เนี่ยนี่แดงให้มา2 ชุด
แต่ข้างนอกอากาศก็เย็นๆอยู่นะ
เออ เดี๋ยวย่าดูก่อน ต้องยก
เดี๋ยวลื้อได้ไหมได้ไหม โอ้ยนี่นะคะ นี่นะคะ โอ
เออ้
แข็งแรงนะคะ แข็งแรงคุณผู้หญิงเขาแข็งแรงนะคะ โอ้ไม่รู้อะไรอีลุงตุงนางเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน ดูนะคะทุกคน
เฮ้
ทุกอย่างจะต้องอยู่ใกล้มือนะคะ
อ้าว
โอ้โห นี่เขากำลังจะเปิดกรุ ขออนุญาตปีนนะคะ หักไหม โอ้โห เปิดกรุหาชุดสวย เป็นไง ไม่ธรรมดานะคะ
เด
ไม่ธรรมดานะคะ โอ้โห ฉันก็ไม่ธรรมดานะคะ
ี๋ยวก่อนเอาไอ้นี่ก่อนเพมเพิร์ด
อ๋อ โอ้โหทำไมคุณผู้หญิงต้องเอาแพมเพิร์สซ่อนไว้ขนาดนั้น
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ยังนี่มีเสื้อผ้า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยหัว
โอ้ย แค่รื้อหาของก็เหนื่อยแล้วนะคะทุกคน
เหนื่อยค่ะ
โอ้ย
ที่จกเยอะชิบหาย
โอ้โห ให้หนูหาให้ไหม
ดันไว้
เอา
เอาเนี่ยได้แล้วเนี่ย แค่นี้
อ่ะ
จับไว้เดี๋ยวเอาผ้าถุง
ไหนอ่ะไป
ไอ้นุ่งผ้าถุงเหมือนกันจะมีผ้าถุงอยู่
โอ้ย นะคะ
เดี๋ยว
ชุดสวยนะคะเรากำลังหาชุดสวยกันนะคะทุกคน
โอ้ย
ลึกลับมากเลยทุกคน
ลึกลับมา
ฉันก็ก้มสุดชีวิตแล้ว
ผ้าถุงอยู่ข้างไหนวะ
ข้างนั้นแหละข้างนั้นแหละ ให้หนูหาให้ไม่ยาก
ยกมา ยกออกมาเป็นปึ้งๆเอามา ตะกร้ากับตะกร้าหาแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวล้มตาย
ฉันกำลังหาสมบัติของย่าทวดนะคะ มา
ที่มีสีที่ยุบอยู่ตัว
เอาพัด โอ้ย
ไม่ต้องรีบ
อะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นอะไรคะกางเกง
ผ้าถุงมันลายๆอยู่ข้างนี้เปล่า
นี่สวยสีฟ้าด้วยเหรอ
ไม่ใช่เอาสีฟ้าไม่ไหว มีอีกสีมืดๆอ่ะ
โอ้ย อะไรอะไม่รู้
เยอะ ลากไว้ก่อน
นะคะ
ลากไว้ก่อนจ้า
เรากำลังหา โอ้โหในที่สุดเขาก็หาเจอ เหงื่อตกเลยค่ะทุกคน
หาเจอมันไม่มีเสื้อเลยอะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่ง